หนังในดวงใจของพี่ชูค่ะไททานิกหรือลาลาแลนด์คะ
ชอบทั้งสองเรื่องเลย
ไม่ได้ค่ะ
ไททานิก
ไททานิกหรือ Notting Hill คะ
ยากมากไททานิก
ไททานิกหรือ About Time คะ
ไททานิก
ไททานิกหรือ Begin Again คะ
อู้ <laughs> จะเลือกได้ยังไงอ่ะ Begin Again
Begin Again หรือ Better Day คะ
Begin Again
Begin Again หรือ Call Me by Your Name คะ
Begin Again
Begin Again หรือ Matsuko คะ
Begin Again
Begin Again หรือ The Shawshank Redemption ค่ะ
Begin Again มีแต่หนังเก่า
Begin Again หรือ The Wolf of Wall Street ค่ะ
Begin Again
Begin Again หรือผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะค่ะ
Begin Again
Begin Again หรือ Jerry Maguire ค่ะ
Begin Again
Begin Again หรือ Dead Poets Society ค่ะ
Begin Again
ทำไมถึงเป็น Begin Again คะคำตอบสุดท้าย
คือจริงๆทุกเรื่องที่พูดมาชอบหมดเลย แล้วก็มันพอพูดถึงความสัมพันธ์พูดถึงชีวิตครอบครัวความรักอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นพื้นฐานของมนุษย์พี่รู้สึกว่าดู Begin Again แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่าความรู้สึกเลยอ่ะอืมความรู้สึกอย่างเดียวเลย